ปัญหาของพอร์ตนี้นะครับไม่ค่อยเหมือนกับ อี พี ที่ผ่านมา ปกติเนี่ยจะกระจุกในกองทุนหุ้น คราวนี้สลับกันเป็นตราสารหนี้เยอะไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์เลย กระจุกอยู่ในประเทศไทยมากเกินไปเรียกว่ามี country bias
ในการลงทุนเนี่ยถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นจากการจัดพอร์ตเนี่ยเราจะนึกไม่ถึงนะ
ลืมไปเลย
ถูกต้องเออเราจะไม่ได้คิดว่ามันต้องมีสิ่งนี้อยู่ในพอร์ตของเราด้วย
ครับ ถ้ามีคนช่วยดูตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็อาจจะได้กำไรมากกว่านี้ไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการอู่ซ่อมพอร์ตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ไปถึง อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับก็เรียกว่าขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมายาวนานด้วยเช่นกันนะครับวันนี้มาดูพอร์ตของพี่หน่อยพี่หน่อยอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับแล้วก็ตาม Life Stage เนี่ยรับความเสี่ยงได้ปานกลางก็คือเบอร์สามนะครับแต่ว่าพี่หน่อยมาเปิดบัญชีเรียบร้อยทำแบบประเมินความเสี่ยงเรียบร้อย
ครับ
ไปถึงเบอร์ห้า
ครับ
เรียกว่ารับความเสี่ยงได้สูงแบบ
ครับ
เต็มที่เลยจัดมาพี่หน่อยบอกจัดมานะครับรับความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้สินค้าโภคภัณฑ์ได้แต่โจทย์ของพี่หน่อยมาน่าสนใจพี่หน่อยบอกว่าตอนนี้ขาดทุนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่กำลังจะต้องวางแผนซื้อกองภาษีเพิ่มด้วยนะครับแต่ช่วยจัดให้หน่อยได้ไหมถ้าสมมุติว่าเงินก้อนที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ไปจัดกองภาษีเพิ่มให้หน่อยจะจัดยังไงดี
ครับ
ซึ่งถ้าดูภาพรวมของพอร์ตพี่หน่อยตอนนี้ต้นทุนมาอยู่ที่ห้าล้านนะครับขาดทุนไปประมาณสัก
ครับ
สองแสนหกหมื่น อ่ะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือเงินที่จะให้เราจัดการอยู่ประมาณสัก
ครับ
สี่ล้านแปด
ครับ
อ่าอันนี้ปัญหาของพอร์ตนี้เป็นยังไงบ้าง
ปัญหาของพอร์ตนี้นะครับ ไม่ค่อยเหมือนกับ อี พี ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ปกติเนี่ยจะกระจุกในกองทุนหุ้นเยอะ บาง อี พี เนี่ยเต็มพอร์ตเลยนะครับ คราวนี้สลับกัน เป็นตราสารหนี้เยอะนะครับมีหุ้นแค่
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ เทียบกับระดับความเสี่ยงแบบที่ยอมรับได้เนี่ยถือว่าต่ำเกินไป ข้อดีก็คือว่าพอร์ตนี้ขาดทุนไม่ลึกไง อย่างที่พี่โตบอกนะครับแต่ว่าถ้ามีคนช่วยดูตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็อาจจะได้กำไรมากกว่านี้ไปแล้ว
อ่า ใช่ ครับ
นะครับ แต่ว่าอ่ะมาช่วยกันดูนะครับข้อแรกเดี๋ยวปรับสัดส่วนให้ใหม่
อืม
ข้อที่สองคือไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์เลยนะครับ เช่นเดียวกันถ้ามีการจัดพอร์ตนะตามกระบวนท่าที่สมบูรณ์เนี่ยควรจะมีสินค้าโภคภัณฑ์นะก็จะได้กำไรไปอีกเยอะเหมือนกันถ้ามีนะครับเดี๋ยวเราจัดเข้าไปให้นะครับ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าประเภทสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะรวมที่เป็นหุ้นนะครับ แล้วก็เป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอยู่ในไทยถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ กระจุกอยู่ในประเทศไทยมากเกินไปเรียกว่ามี country bias
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราพากระจายออกไปข้างนอกหน่อย
ผมเสริมนิดนึงน่าสนใจตรงที่เราบอกว่าไม่มีสินค้าโภคภัณฑ์หรือทองคำเลยอะ
ครับ
ในการลงทุนเนี่ยถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นจากการจัดพอร์ตเนี่ยเราจะนึกไม่ถึงนะ
ลืมไปเลย
ถูกต้อง
ครับ
เออเราจะไม่ได้คิดว่ามันต้องมีสิ่งนี้อยู่ในพอร์ตของเราด้วย
ครับ
เออเพราะเราก็จะดูหุ้นเราจะดูตราสารหนี้อ่ะคิดว่าจบละ
ครับ ครับ
ซึ่งทำให้เห็นว่า มันเป็นจังหวะที่น่าเสียดายด้วย
ครับ
เออเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาทองเขาก็วิ่งกัน
ใช่
แรลลี่น่าดูเนาะ
ใช่ มันถึงต้องมีคนช่วยทักไง
อ่า จริง
ครับ
ครับผมอ่ะโอเคไปดูรายละเอียดของพอร์ตพี่หน่อยกันครับ
ไปดูรายละเอียดของบางกองกันที่เลือกมาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
พี่หน่อยมี สิบสาม กอง แต่ขาดทุนไปแล้ว เจ็ด กอง เกินครึ่งนะครับ ภาพรวมอาจจะขาดทุนไม่ลึกมาก
อืม
แต่ว่า ส่วนที่กำไรไม่ถึงครึ่งขาดทุนเกินครึ่งน่าเสียดาย
เสียดาย
นะครับ
อืม
เริ่มต้นตะลุยกองที่อยากยกตัวอย่างนะครับ
อืม
กองแรกลงทุนในกองทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ลงทุนไป ห้าแสน กว่าบาท กองนี้ขาดทุนไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ
อืม
กองที่สองลงทุนในหุ้นด้านโครงสร้างพื้นฐานของไทยนะครับ ประเทศไทยโครงสร้างพื้นฐานดีนะครับ เราเจริญมาก่อนหลายประเทศในภูมิภาคนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นตลอดเวลา อย่างเช่นของพี่หน่อยขาดทุนไปเกือบ
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ หุ้นโครงสร้างพื้นฐานมีความแข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเศรษฐกิจ ก็ยังเป็นสิ่งที่คนต้องใช้อยู่เสมอนะครับ เช่นทางด่วนนะครับ ระบบน้ำ
อืม
ประปา ระบบไฟ พวกนี้นะครับ ก็ใช้กันอยู่ แต่ว่าราคาอาจจะไม่สอดคล้องเสมอไป บางทีซื้อตอนที่มันเริ่มจะแพงไปก็ขาดทุนได้ อีกกองหนึ่งลงทุนในหุ้นกลุ่มเซ็ตร้อย
อืม
นะครับ ก็เป็นหุ้นใหญ่ท็อปร้อยของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ขาดทุนได้เหมือนกันนี้ขาดทุนไปเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
กลุ่มนี้เป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ทั้งหมด เดี๋ยวจะพาไปจัดใหม่ที่กองปลายทาง
อืม
ครับ ไปกันต่อที่กองภาษีประเภท เอส เอส เอฟ นะครับ กองนี้ก็ยังเป็นการลงทุนในกองทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ทั้งไทยและต่างประเทศอยู่นะ พี่หน่อยลงทุนไป หกแสน กว่าบาทนะครับ ขาดทุนนิดหน่อย น่าจะฟื้นขึ้นมา
อืม
ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะดูแย่กว่านี้นะครับ แต่ว่าปลายทางเรามีทางเลือกอื่นที่น่าสนใจกว่า เดี๋ยวพาไปนะครับ อีกกองหนึ่งที่เป็นกองประเภท S นะครับ ตราสารหนี้นะฮะ อันนี้ก็ลงทุนทั้งในและต่างประเทศ แน่นอนแหละ เป็นกองตราสารหนี้ก็จะกำไรอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันมีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวพาไป
ครับ
นะครับ ก็จบกลุ่มที่เป็นกองภาษีแล้ว
อืม
นะครับ ไปกันต่อที่กองหุ้นไทย นะครับ ปกติที่ยกมาเนี่ย เป็นกองที่เน้นลงทุนในหุ้นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็ชื่อกองเนี่ยจะเป็นหมวดที่เราคุ้นเคยนะครับ อารมณ์ low beta นะครับ
อ่ะ
minimum volatility นะครับ minimum variance อะไรพวกเนี้ยเป็นกลุ่มที่มีนโยบายคล้ายๆกัน คือเน้นลงทุนในหุ้นที่ค่าทางสถิติเนี่ยมันชี้ว่าความผันผวนต่ำ แต่เช่นเคยกองนี้เนี่ยพี่หน่อยลงทุนน่าจะเยอะสุดในพอร์ตเลย หนึ่งกองนะฮะลงทุนไปเกือบ
อืม
เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ
โอ้เยอะเลยครับ
เยอะสุดในพอร์ตนะ
อืม
แล้วก็เป็นกองที่ขาดทุนลึกสุดด้วยนะครับ ลบไปเกือบ ยี่สิบ สองเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับ
เช่นเคยนะ minimum อะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่ขาดทุน อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้ด้วยซ้ำว่ามันจะไม่ขาดทุนโดยชื่อของมันแต่ความจริงมันไม่เกี่ยวกัน
อืม โอเคก็คือเทรนด์ไปทางไหนเกาะไปกับเขาอันนี้ถือว่าไม่ผันผวน
นะครับ ถูกต้อง ครับ
แต่ถ้าเทรนด์เขาลงขาดทุนไปด้วยก็ไปกับเขาด้วย
ถูกต้องครับ
อ่า โอเค
ก็ต้องระวังถ้าเป็นชื่อแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ อืม
บางทีถ้าเราลงในกองปกตินะครับ ฝั่งขาขึ้นเราอาจจะได้กำไรเยอะกว่าก็ได้ เพราะว่าความผันผวนที่มันปกติเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่าปกติเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสได้ผลตอบแทนตามปกติเหมือนกัน
อืม
ถ้าตลาดดีเราก็ได้ดีตามปกติ
ครับ
ถ้าตลาดดีเราไปลงพวกมินิมัมต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะได้น้อยกว่าปกติด้วยนะ
อ่า
ต้องดูให้ถูกจังหวะด้วยครับ
โอเค
กองสุดท้ายที่อยากยกมานะครับ เป็นกองออกไปต่างประเทศหน่อยนะครับ หุ้นเวียดนามลงทุนไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เวียดนามปีนี้ฟื้นขึ้นมาพอสมพอควรเลยนะครับ แต่ว่าพี่หน่อยเนี่ยน่าจะลงไว้นานแล้วนะครับ ไม่ได้ออกตอนที่มันพีคนะครับ
อืม
แล้วก็เงินก็ยังอยู่ในนั้น มันก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาแหละ แต่ว่ามีกระบวนท่าที่จะทำให้เก็บกำไรได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ในต้นทุนที่มันน่าสนใจกว่านี้นะครับ ดังนั้นกองนี้ก็เลยขาดทุนไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครั้บ ภาพรวมอย่างที่พี่โตเล่าให้ฟังนะ พอร์ตต้นทางเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ ห้าล้านหกหมื่น กว่าบาทนะครับ ขาดทุนไป สองแสน กว่าบาทนะไม่ได้เยอะแต่ว่ากำไรก็ดีกว่านะครับทีนี้พอร์ตเนี้ยมีความน่าสนใจคือพี่หน่อยบอกว่า
อืม ครับ
โอเค จัดให้หน่อย
อืม
ของเก่าเนี่ยมันดูไม่ค่อยเป็นพอร์ตที่จัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ช่วยได้ แล้วได้โจทย์เพิ่มด้วยนะว่าอยากให้ช่วยซื้อกองภาษีเพิ่มให้ด้วยประเภท
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับสำหรับยอดของปีนี้ไปเลย ก็ทำได้นะ เพราะว่ามีหลายกองที่เราจัดให้ต้นทางเนี่ยมันจะต้องขายออกมานะครับ ก็ใช้เงินนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยมาซื้อกองภาษีไปเลย แต่ว่ายอดเงินโดยรวมเท่าเดิมนะ แต่มีสัดส่วนกองภาษีมากขึ้น แล้วก็ถือว่าได้เป็นการใช้สิทธิ์ไปในการจัดพอร์ตทีเดียวไปเลย
ครับ อืมโจทย์นี้น่าสนใจขอบคุณพี่หน่อยมากที่ challenge พวกเรากันมา
ครับ Challenge accepted
challenge <laughs> accept
accepted and done
<laughs> โอเคไปก่อนที่จะพาพี่หน่อยไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับเช่นเคยฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กด
ครับ
subscribe แล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะได้พบกันในคลิปหน้าถัดๆไปนะครับ
ครับ
ไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์กัน
แสงสว่างปลายอุโมงค์ของพี่หน่อยมาแล้วนะครับเป็นการจัดพอร์ตแบบต้องการผลตอบแทนสูงนะครับ
อืม
ความเสี่ยงระดับ ห้า ก็เป็นโครงมาตรฐานแล้วตอนนี้นะครับ มีกองภาษีรวมอยู่ด้วยนะครับ เงิน สี่ล้านแปด ที่เหลือมาจัดได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนแรกเป็นตราสารหนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เยอะเพราะว่ารับความเสี่ยงได้ระดับ ห้านะครับ
อืม
แบ่งเป็น สอง กอง กองแรกเป็นกองปกตินะ เค เค พี Plus นะครับ มีประมาณเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกมา สองจุดห้า
ครับ
นะครับ หนึ่ง เดือน สาม เดือนเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ อีกกองหนึ่งที่แปลงมาจากต้นทางนะครับ ต้นทางเป็นไทย อี เอส จี ประเภทหุ้นนะครับ อันนี้แปลงมาเป็นประเภทตราสารหนี้
อ่า
ก็เป็นกอง เค เค พี จี บี ไทย อี เอส จี นะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังยังไม่มีข้อมูลนานพอนะครับ แต่ว่า สาม เดือนบวกมาแล้วเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ไม่ใช่ต่อปีนะครับ ต่อสาม
อืม
เดือน
โอ้น่าสนใจ
นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือนบวกมาแล้ว หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สองกองนี้ถือไว้ได้นะครับ
อืม เรียกว่าถอยมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าต้นทางพี่หน่อยมีตราสารหนี้อยู่ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอออันนี้ก็คือจัดให้ใหม่
ครับ
อืม
ไปกันต่อที่สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ คราวนี้พี่หน่อยจะต้องมีพี่ที่ชอบ hedge
อ่ะ
อ่า
มีพี่เพราะว่าเราต้องมีทอง
มีทองนะเป็นพี่
อ่า
นะครับแล้วก็
มา
hedge ด้วย
เฮชด้วย
เอส ซี บี Go H นะครับ ขีด เอส เอส เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ หนึ่ง เดือน สาม เดือนบวกสวยงามนะครับยังย้ำอยู่นะว่าช่วงนี้เงินบาทเรายังต่ำกว่า
อืม
สามสิบสี่ อยู่นะ ถือว่าอยู่ในแนวโน้มแข็งค่าชัดเจนนะครับยังใส่
อืม
H ไว้ก่อนดีกว่าเช่นเคยเดี๋ยวปลด
ครับ
H ออกได้แล้วบอกนะครับ
อ่ะ
ขอให้ทำตามกันรัวๆเถอะเดี๋ยวบอกอยู่แล้วนะครับ
ครับ กินต้มยำกันไปรัวๆครับช่วงนี้อืม
ครับ กองทุนประเภทอสังหานะครับ ต้องจัดแล้วนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบ่งเป็น สอง กองนะ เอส ซี บี อาร์ เอ็ม พี ไอ เอ็น นะครับ ลงทุนในกองทุนด้านอสังหาริมทรัพย์
อืม
ทั้งในและต่างประเทศอย่างสมดุล เปิดโอกาสทั่วโลกนะครับ สัดส่วนเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ยยังไม่มากนักนะ ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เรามั่นหน้ามาชวนก็เพราะว่าย้อนหลัง
อืม
หนึ่ง เดือนเนี่ยบวกมาแล้ว หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
มันโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะ
ครับ
นะครับ กองต่อไปนะครับ สัดส่วนประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นกองด้านอสังหาของไทยล้วนๆนะครับ เอ็ม พี ดี ไอ วี เอ็ม เอฟ กองนี้ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกมาแค่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เช่นเคยนะ
อืม
เหมือนกองก่อนหน้า หนึ่ง เดือนบวกมาแล้ว แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมากันหมดแล้วนะ กองด้านอสังหาตามแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาลง
จริง ครับ
ครับ
อืม
ไปกันต่อที่กลุ่มใหญ่ ตราสารทุนจัดให้พี่หน่อยได้เต็มๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มนี้มีกันอยู่ ห้า กอง กระจายไปทั้งหมวดอุตสาหกรรมแล้วก็หลายประเทศในโลกนะครับ กลุ่มใหญ่เช่นเคยครับ เป็นกลุ่มเทคโนโลยี มีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ แบ่งเป็น สอง กองนะ เค เอฟ จี Tech อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ อันนี้ หนึ่ง กองใหญ่สุดในพอร์ตเลย ขอไว้เถอะนะครับ มันช่วยสร้างความเติบโตให้พอร์ตได้จริงๆนะครับ
อืม
ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกไป สามามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไงนะครับ
อืม
ย้อนหลัง สาม เดือนเป็นบวกนะ ย้อนหลังเดือนอาจจะมีย่อลงเล็กน้อย แต่ว่าภาพรวมระยะยาวของ อาร์ เอ็ม เอฟ ถือได้แน่นอน
ครับ
ในช่วงนี้นะครับคำว่าถือได้แน่นอนไม่ได้แปลว่าอะไรก็ตามถือได้ตลอดเวลานะครับ
อืม
แค่ตอนนี้ถือได้อยู่
ครับ
วันไหนมันไม่ใช่เดี๋ยวบอกให้
อืมซึ่งสิ่งนี้สามารถไปดูได้เลยใน
ครับ
Treasurist Fund Traffic Control
ประเภท tax
ประเภท Tax ทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ ครับ
ติดตามได้ทาง ไลน์ แอด ของ Treasurist นะครับ
ครับ
เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้แน่นอนนะครับ ไปติดตามกันก็จะมีข้อมูลดีๆ มีจังหวะดีๆ ที่คอยบอกกันตลอดเวลา
ครับ
นะครับ
แหมเสียงคุณมันนุ่มจริงๆ
เราก็ต้องเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปกดก็ต้องใช้เสียงอีกโทนนึง
ครับ
นะครับ
เสียงเวลาดุเขาตอนกองต้นทางแปลกๆทำไง
เอ๊ะ ทำไมซื้อแบบนี้มาล่ะครับ
โอ้โห กลัวเลย <laughs> กลัวเลย ดีที่ไม่ใช่จริงนะเนี่ย
เอ อ
เอาไปกันต่อนะครับ
ไป
เค เค พี เจ เอ็น พี ขีด S เอสเอส
อืม
เอฟ นะครับ อันนี้มาครบยศเลยนะ ทั้ง H แล้วก็กองภาษีแบบ S ด้วยนะครับ กองนี้เป็นกองที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีอยู่นะครับถ้าดูทรงของกราฟเนี่ย
อืม
คล้ายๆ NASDAQ แต่ว่าความผันผวนน้อยกว่า สัดส่วน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับ ย้อนหลัง หนึ่ง ปี ย้อนหลัง สาม เดือน หนึ่ง เดือน ก็เป็นบวกหมดเลยนะครับ
อืม
ลงทุนได้
ครับ
ไปกันต่อที่กองทุน เอส เอส เอฟ ของจีนบ้างนะครับ เอส ซี บี ซี อี เอส เอส เอฟ นะครับ เน้นลงทุนในหุ้นจีนล้อตามดัชนีนะครับ
อืม
จัดให้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจีนเป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เท่ากลุ่มเทคโนโลยีรวมกันนะครับ
อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคอยู่นะครับ เป็นเงิน แปดแสน กว่าบาท ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกนิดหน่อยนะครับ ย้อนหลัง หนึ่ง เดือนบวกลบนิดหน่อย แต่ว่าถ้ามองในภาพรวมระยะยาวนะครับ ในฐานะที่เป็นกองภาษีก็ถือไว้ได้นะครับยังไม่แย่อะไร
อืม ครับ
ออกมาที่กองภาษีอีกกองหนึ่งกองสุดท้ายก่อน เดี๋ยวค่อยวกกลับมากองสุดท้ายที่เป็นกองปกตินะครับกองภาษีกองสุดท้ายคือ
อืมอืม
Principal วี เอ็น อี คิว อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนในหุ้นเวียดนามนะครับ จัดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าต้องเล็กกว่าจีนนะครับ เศรษฐกิจเล็กกว่าเยอะนะครับ เวียดนามเป็นประเทศที่เติบโตเร็ว เราสามารถลงทุนได้นะครับในช่วงนี้
อืม
ย้อนหลัง หนึ่ง ปียังไม่มีตัวเลขนะ เป็นกองตั้งใหม่
อ๋อครับ
พักหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราเห็นกองนี้มานานแล้วในกองปกตินะ ถ้าใครติดตามดู Treasury Fund Traffic Control แบบกองปกติจะเห็นว่าเรามีแนะนำกอง พี่โตชื่ออะไรครับ
Principal วี เอ็น อี คิว ขีด เอ
อืมแม่นยำมากนะครับ
อืม
กองนี้เป็นขวัญพอร์ตมาพักใหญ่ในกองประเภทปกติ มีช่วงนี้แหละที่เขาย่อลงแล้วยังไม่ฟื้นแรงพอนะครับ
อ่า ครับ
เราก็ยังพาออกไปก่อนในแบบกองปกตินะ แต่อันนี้เป็น
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นโหมด tax นะครับ
อืม
เมื่อดูภาพรวมระยะยาวขึ้นอยู่ในพอร์ตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ มาถึงกองสุดท้ายนะครับ เป็นกองปกติ เค เอฟ India ขีด A สัดส่วนประมาณ สิบสี่ ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเงินประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาท กองนี้จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยมากกว่าเวียดนามนะครับ
อืม
เพราะว่าเขตเศรษฐกิจเขาขนาดใหญ่กว่า แต่ว่าก็ยังเล็กกว่าจีนอยู่
ครับ
นิดนึงนะครับ เหตุผลที่อยากให้มีนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ปีนะครับ อินเดียบวกขึ้นมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ
อืม
เรียกว่าเฉิดฉายมากนะครับ เป็นตัวที่ผลตอบแทนเกือบเยอะสุดในพอร์ตนี้เลย
ครับ
ย้อนหลัง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็เป็นบวกสวยงาม
อืม
กระจายลงทุนได้นะครับ
ครับ
ภาพรวมพอร์ตนี้นะ ได้เงินมาทั้งหมดนะครับ สี่ล้านแปดแสนบาท ทอนนิดหน่อย ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีนะครับ บวกมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เศษๆ สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็เป็นบวกนะครับแล้วก้อนนี้ที่ปลายอุโมงค์ของเรานะครับ
อืม
ได้จัดสัดส่วนกองทุน อาร์ เอฟ ให้กับพี่หน่อยเพิ่มอีกแล้ว สามแสน บาท
อ่า เรียกว่าตอบโจทย์พี่หน่อยไปแล้ว
นะครับ ครับ
ครบเลยนี่ ทั้งจัดโครงสร้างใหม่
ถูกต้อง
ทั้งกระจายไปลงทุนกองภาษีเพิ่มขึ้น
ครับ แต่พอเรามาดูอ่ะเดี๋ยวต้นทางเดี๋ยวปลายทางอาจจะเข้าใจว่ามันง่ายหรือเปล่าความจริงเป็นงานเยอะนะครับ ต้องชื่นชมทีมงานของเราเองด้วยนะ อันนี้ทำกันเองชมกันเอง เพราะว่ามันต้องอาศัยองค์ความรู้แล้วก็ความระมัดระวัง ที่จะสามารถจัดพอร์ตปลายทางให้เกิดผลได้จริง
อืม
ทำได้จริงนะครับ โดยเฉพาะพอร์ตเนี้ยมันมีการสับเปลี่ยนโอนกองภาษีเยอะเลยนะครับ ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยทำผิดทำถูกไปเนี่ยผู้ลงทุนจะเสียประโยชน์ได้นะครับ อันนี้เราเน้นให้มันถูกต้องแล้วก็ได้ประโยชน์จริงแน่นอน
อ่า ใช่ครับ ซึ่งจะต้องบอกว่ายิ่งมีกองภาษีเยอะเนี่ย งานยิ่งเยอะมากนะเพราะว่า
ครับ
หนึ่ง การสลับสับเปลี่ยนต้องอยู่ในประเภทเดียวกัน เราก็ต้องไปเช็คว่าเงื่อนไขภาษีของเจ้าของพอร์ตเป็นยังไงบ้าง อันไหนขายได้ อันไหนขายไม่ได้ยังไงนะครับ สอง ต้องจัดให้เป็นไปตาม asset allocation ด้วย
ใช่
อ่า เพราะบางทีกองนี้ที่ซื้อไว้เป็นตราสารหนี้ กองนี้ที่ซื้อไว้เป็นตราสารทุน กว่าจะเขย่าจนลงตัวเนี่ยก็ต้องใช้เวลากันพอสมควร
ครับ
อืม
แต่ต้องบอกว่าเราก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับ งานยากเราชอบ ถ้าได้ช่วยผู้ลงทุนนะครับจัดพอร์ตต้องจัดได้จริงนะครับ
อ่า ใช่ จริง
และผลตอบแทนก็ต้องน่าสนใจด้วย
ครับผม อ่ะ เฮ้ย นี่มาถึงจบแล้ว ผมลืมอะไรรู้ไหม
ครับ
ไก่ผม
ทำงานหรือยัง
อีพี นี้ยังไม่ได้ทำงานเลย
ครับ
ซะหน่อย ซะหน่อย อ่ะ โอ้ โอ้ มีสะอึก มีสะอึก น้อยใจอะดิ ไม่ได้ทำงาน
แล้วไงก็ถูกลากมาทำงานอยู่ดี
นี่ขนาด เออ ก็โดนอยู่ดีอะ พวกเราก็เช่นกัน <laughs> สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เชื่อได้ว่าพี่หน่อยก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ในการที่สลับสับเปลี่ยนตามคำแนะนำและเราก็จะช่วยจัดการให้ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมเชื่อว่าจะได้ประโยชน์จากหลักการคิด แล้วก็หลักการจัดพอร์ตด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับท่านใดมีพอร์ตกองทุนรวม เช็คแล้วช็อกนะครับ สามารถส่งมาให้ Treasurist ช่วยดูแลในรายการอู่ซ่อมพอร์ตได้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ